นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันทามิพุทธังสัพปเมโตสังขมัตเมพันเตวันทามิธัมมังสัพปเมโตสังขมัตเมพันเตวันทามิสังฆังสัพปเมโตสังขมัตเมพันเต สัพพังอปารทังขมัตเมพันเตอุกสะทวารตเยนะกตังสัพพังอปารทังขมัตเมพันเตอุกสะขมามิพันเต อหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิธาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธังธัมมังสังฆังเอวังธาตุโย จัตตาริสะสะมาทันตาเกสาโลมานะขาขีจะอหังวันทามิธาตุโย วันทามิเจติยัง สัพพัฏฐาเนสุปฏิทิตาสรีระธาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสกะลังสทานาคะโลเกเทวโลเกพรัมมโลเกชมพูทีเปลังกาทีเปสรีระธาตุโยเกสธาตุโยอรหันตธาตุโยเจติยังคันธกุติงจตุราสีติสหัสเสธัมมขันเทสัพเพสังปาทะเจติยังอหังวันทามิสัพพโส นะมามิวระปาเทเต จักกะลังกิตตะเลสุเพ วันทิเตนระเทเวหิอมรินเทหิปูชิเตโลกะนาโถตวังเอโกสรณังสัพพปานินังโลเกตยาสโมนัตถิตาเรสิชนะตังพหงภวันนเวมยังพันเตนิมุโกจิระกาลังภเว อัปปตาเนอัปปติเถ สังสารามะจิรังตะหิงเอตระหิตุมเหอาสัชชะปฏิทังอธิคัจฉเรตุมหากังวันทนัง กัตตวาโอตินนามะภวันนวาติ อัจฉตะเคปานุเปตังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตสมิมหันตาพินนะมุคาจะมัชฌิมาพินนตันทุลาจะขุทธกาสาสะปมัตตาเอวังธาตุโยสัพพทาเนอาคัจฉันตุสีเสเมปตันตุ อัจฉตะเคปานุเปตังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตสามิมหันตาพินนะมุคาจะมัชฌิมาพินนตันทุลาจะขุทธกาสาสะปมัตตาเอวังธาตุโยสัพพทาเนอาคัจฉันตุสีเสเมปตันตุ อาชัตตเคปานุเปตัง พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโต สามิมหันตา พินนมุคาจะมัชฌิมา พินนตันทุลาจะขุทธกาสาสะปมัตตา เอวังธาตุโย สัพพฐาเน อาคัจฉันตุ สีเสเมปตันตุ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วันทามิพุทธังสัพปเมโตสังขมัตถเมพันเต วันทามิธัมมังสัพปเมโตสังขมัตถเมพันเต วันทามิสังฆังสัพปเมโตสังขมัตถเมพันเต สัพพังอปารทังขมัตถเมพันเต อุกสะทวารตเยนะกตัง สัพพังอปารทังขมัตถเมพันเต อุกสะขมามิพันเต อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธังธัมมังสังฆัง เอวังธาตุโย จัตตาริสะสะมาทันตา เกสาโลมานะขาขีจะ อหังวันทามิธาตุโย วันทามิเจติยัง สัพพัฏฐาเน สุปฏิทิตา สรีระธาตุ มหาโพธิง พุทธรูปัง สกะลังสทา นาคะโลเก เทวโลเก พรัหมโลเก ชมพูทีเป ลังกาทีเป สรีระธาตุโย เกสธาตุโย อรหันตธาตุโย เจติยัง คันธกุติง จตุราสีติ สหัสเส ธัมมขันเท สัพเพสัง ปาทะเจติยัง อหังวันทามิสัพพโส นะมามิวระปาเทเต จักกะลังกิตตะเลสุเพ วันทิเตนระเทเวหิ อมรินเทหิปูชิเต โลกะนาโถตวังเอโก สรณังสัพพปานินัง โลเกตยาสโมนัตถิ ตาเรสิชนะตังพหง ภวันนเวมยังพันเต นิมุโคจิระกาลังภเว อัปปตาเนอัปปติเถ สังสารมะจิรังทหิง เอตระหิตุมเหอาสัชชะ ปฏิทัง อธิคัจฉเร ตุมหากัง วันทนัง กัตตวา โอตินนามะ ภวันนวาติ อัจฉตะเคปานุเปตัง พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโต สมิมหันตา พินนะมุคาจะมัชฌิมา พินนตันทุลาจะ ขุทธกาสาสะปมัตตา เอวังธาตุโย สัพพฐาเน อาคัจฉันตุ สีเสเมปตันตุ อาชัตเคปานุเปตัง พุทธังธัมมังสังฆัง สรณังคโต สามิมหันตา พินนะมุคาจะมัชฌิมา พินนตันทุลาจะขุทธกาสาสะปมัตตา เอวังธาตุโย สัพพะฐาเน อาคัจฉันตุสีเสเมปตันตุ อาชัตเคปานุเปตัง พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโต สามิมหันตา พินนะมุคาจะมัชฌิมา พินนตันทุลาจะขุทธกาสาสะปมัตตา เอวังธาตุโย สัพพะฐาเน อาคัจฉันตุ สีเสเมปตันตุ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วันทามิพุทธัง สัพพเมโตสัง ขมัตถเมพันเต วันทามิธัมมัง สัพพเมโตสัง ขมัตถเมพันเต วันทามิสังฆัง สัพพเมโตสัง ขมัตถเมพันเต สัพพัง อปารทัง ขมัตถเมพันเต อุกสะ ทวารตเยนะกตัง สัพพัง อปารทัง ขมัตถเมพันเต อุกสะ ขมามิพันเต อหัง วันทามิทุระโต อหัง วันทามิธาตุโย อหัง วันทามิสัพพโส พุทธัง ธัมมัง สังฆัง เอวังธาตุโย จัตตาริสะสะมาทันตา เกสาโลมานะขาขีจะ อหังวันทามิธาตุโย วันทามิเจติยัง สัพพัฏฐาเน สุปฏิทิตา สรีระธาตุ มหาโพธิง พุทธรูปัง สกะลังสทา นาคะโลเก เทวโลเก พรหมโลเก ชมพูทีเป ลังกาทีเป สรีระธาตุโย เกสธาตุโย อรหันตธาตุโย เจติยัง คันธกุติง จตุราสีติ สหัสเส ธัมมขันเท สัพเพสัง ปาทะเจติยัง อหังวันทามิสัพพโส นะมามิวะระปาเทเต จักกะลังกิตตะเลสุเพ วันทิเตนะระเทเวหิ อมรินเทหิปูชิเต โลกะนาโถตวังเอโก สรณังสัพพปานินัง โลเกตยาสโมนัตถิ ตาเรสิชนะตังพหง ภวันนเวมยังพันเต นิมุโคจิระกาลังภเว อัปปตาเนอัปปติเถ สังสารามะจิรังตะหิง เอตระหิตุมเหอาสัชชะ ปฏิทัง อธิคัจฉเร ตุมหากัง วันทนัง กัตตวา โอตินนามะ ภวันนวาติ อัจฉตะเคปานุเปตังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตสมิมหันตาพินนะมุคาจะมัชฌิมาพินนตันทุลาจะขุทธกาสาสะปมัตตาเอวังธาตุโยสัพพฐาเนอาคัจฉันตุสีเสเมปตันตุ อัจฉตะเคปานุเปตังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตสามิมหันตาพินนะมุคาจะมัชฌิมาพินนตันทุลาจะขุทธกาสาสะปมัตตาเอวังธาตุโยสัพพฐาเนอาคัจฉันตุสีเสเมปตันตุ อาชัตตเคปานุเปตังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตสามิมหันตาพินนะมุคาจะมัชฌิมาพินนตันทุลาจะขุทธกาสาสะปมัตตาเอวังธาตุโยสัพพฐาเนอาคัจฉันตุสีเสเมปตันตุ